If you make pizza, how can it help you? If you make pizza, you have pizza, like you have so many. How does it help you in your life?
Yep. Yes.
How? How does pizza help you when you make it? Is it important?
I don't know.
Okay. All right. Now listen to the teacher. When you make pizza, do you eat it?
Yes.
That's important. Can you also sell it?
Yes.
Okay, in your word, what is the importance of pizza to you?
Vegetable.
Vegetable, good for health. Okay, thank you.
การที่หนูเลือกทำโครงงานเรื่องพิซซ่าเนี่ย หนูเห็นความสำคัญอะไรของพิซซ่าคะหนูถึงเลือกมาทำโครงงาน
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจยังไงคะ อธิบายอีกนิดค่ะ ทำไมถึงเลือกทำโครงงานนี้
เพราะชอบกินครับ
เพราะชอบกิน แล้วทำไมอย่างอื่นไม่ชอบเหรอคะ
ชอบนิดหน่อย
อ๋อแต่ชอบพิซซ่ามากที่สุด
ครับ
แล้วถ้าหากหนูอยากต่อยอดจากโครงงานนี้ หนูจะทำอะไรได้บ้าง
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ ขอบคุณค่ะ
ตอนที่หนูทำโปรเจกต์นี้ หนูเกิดปัญหาอะไรไหมคะ ในขณะที่ทำโปรเจกต์
นิดหน่อยครับ
อธิบายลูก คุณครูนี่ถามว่า หนูเกิดปัญหาอะไรนะคะ เวลาหนูจะตอบคำถาม หนูต้องฟังคำถามก่อน หนูเกิดปัญหาอะไรนะคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แสดงว่านะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ชอบมากนะคะ ทีนี้นะคะ พิซซ่าหนูได้ลองทำเองด้วยไหม
ไม่ครับ ซื้อเอง
<laughs>
ไม่เป็น
โอเคค่ะ ตอบตรงนะคะ พี่ประถม พี่ป.5 พี่ป.6 นะคะ เตรียมคำถามนะ เดี๋ยวคุณนี้จะให้ไมค์ไปที่หนูนะคะ
คุณครูขอเพิ่มนิดนึงนะคะครูขอถามหน่อยค่ะ หากจะมีพิซซ่าโดยการที่หนูอ่ะจะผลิตขึ้นเองหนูคิดว่าหนูอยากผลิตพิซซ่าหน้าอะไรขึ้นมาที่ไม่มีในท้องตลาดตอนนี้ค่ะ ถ้าจะคิดขึ้นมาใหม่อะลูก
หน้าฮอทดอก
มันไม่มีในท้องตลาดแน่นะหน้าฮอทดอก
หน้าแซลมอน
หน้าแซลมอนไม่มีเนาะ ไม่มีนะคะโอเคค่ะ
หน้า
เดี๋ยว ป ป หก ค่ะใครจะถามคะ
ป.6 เชิญไมค์ให้ป.6 เลย
ปหกใครจะถามคะห้ามเป็นคนเดิมค่ะต้องเปลี่ยนคนใหม่
คะแนน2คะแนน3คะแนน4คะแนน5คะแนน6คะแนน
ถ้าจะผลิตพิซซ่าจะมีสูตรลับไหมครับ
มันก็มีบ้าง เช่นซอส
มันเป็นยังไงอะ
มันเป็นยังไงครับ
ตี
พิซซ่าเริ่ม